สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MMP สอนสร้างสื่อนะครับ วันนี้นะครับ จะมาบอกวิธีการทำการแจ้งเตือนไลน์โดยที่การเรียนออนไลน์นะครับ จะมีการทดสอบท้ายหน่วย และซึ่งคุณครูใช้ Google Form เป็นแบบทดสอบท้ายหน่วยอยู่แล้วนะครับ วันนี้นะครับมีวิธีการนะครับ โดยการไม่ต้องเข้าไปตรวจนับคะแนนเอง แต่ว่าจะมีระบบนับคะแนนให้นะครับ ระบบนั้นนะครับ คล้ายๆกับ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ที่ว่ามีการทำแบบฟอร์มและมีการแจ้งเตือนใน Line โดยเป็นข้อความว่าแต่ละข้อนั้นมีการตอบอะไรบ้าง ซึ่งในครั้งนี้นะครับ เป็นการแจ้งเตือนแจ้งเตือนชื่อชั้นห้อง และคะแนนที่สอบได้เท่านั้นนะครับ ส่งใน Line ในกลุ่ม Line เหมือนกันนะครับ ส่งโดย Line notify นะครับ วันนี้นะครับมีวิธีทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับไปเข้ามานะครับ ที่หกจุดนะครับ แล้วมาที่ฟอร์มนะครับ คลิกฟอร์มเข้าไปนะครับ หลังจากเข้าฟอร์มมานะครับ ก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ไปเปิดแบบฟอร์มใหม่ขึ้นมานะครับ หลังจากเปิดแบบฟอร์มใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ให้เปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นอันนี้เป็นรายวิชาคณิตละกันนะครับ แบบทดสอบท้ายหน่วย แบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับ ก็จะเป็นรหัสคสี่หกห้าสองละกัน อ่าสี่หกห้าสองหนึ่งนะครับ วิชาคณิต อ่าบางโรงเรียนจะเป็นแบบนี้นะครับ ของครูคนดีมีสุข อันนี้เป็นชื่อนามสมมุตินะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นประวัติของนักเรียนนะฮะชื่อ นามสกุลนะครับ เป็นคำตอบสั้นและกฎจำเป็นนะครับ ต่อมาชั้น ชั้นที่ทำนะครับ เลขที่ อันนี้ก็เหมือนทำฟอร์มธรรมดาเลยครับ เลขที่อ่าขอหลังจากเลขที่ใช่ไหมครับ ก็เป็นการลงทะเบียนเรียบร้อยเลย แล้วก็มาในส่วนของเพิ่มส่วนครับ มาเป็นแบบทดสอบ เป็นส่วนก็ได้ครับ ส่วนแบบทดสอบนะครับ ต่อมากดบวกขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นชื่อคำถามเลยครับ อันนี้จะเป็นง่ายๆนะครับ อขอค้นหาสักครู่หนึ่งนะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เตรียมมาอยู่แล้วนะครับ ก็ขอเอาแบบ ง่ายที่สุดเลย หรือเราคิดโจทย์เอาก็ได้ครับ คณิตศาสตร์เนาะ คณิตศาสตร์นะครับ ก็ขอเป็น ตัวเลขละกันนะครับ ยี่สิบห้า บวก เจ็ดสิบห้า เท่ากับ ทุกคลิปเลยนะครับ จะเป็นของคณิตทั้งนั้นเลย เพราะมันง่ายนะครับ และจะได้ คุณครูได้ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นช้อยก็ได้ หรือจะเป็นคำตอบสั้นก็ได้นะครับ แล้วแต่จะนำไปประยุกต์นะครับ ต่อมานะครับ ก็ใส่ข้อคำถามไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ยกตัวอย่าง ห้า ข้อนะครับ ตอนนี้ข้อ สี่ แล้ว นะครับ อ่า อันนี้คือไม่ได้ประมวลมาเองเลยนะครับ ก็คือใส่ไปเลยนะครับว่าจะต้องการให้เป็นแบบใดบ้างก็ ข้อคำถามคือใส่แบบเอาง่ายๆก็คือมั่วนั่นแหละครับ เพราะเราไม่ได้เตรียมการมานะครับ ผมคิดอะไรได้ผมที่ผมทำได้ผมก็จะ ทำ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 เลยเพราะเดี๋ยวลืมนะอ่ะ หลังจากใส่ข้อคำถามแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ มาที่ การตั้งค่านะครับ รวบรวมอยู่ที่ Gmail อีเมลการแจ้งการตอบกลับถ้าผู้ตอบต้องการนะครับ ตามนี้ จำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้ง นะครับ มาในส่วนของนำเสนอ มาที่ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามก็ได้นะครับ หรือไม่สับสลับก็ได้ นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ ขอให้โชคดี ขอให้โชคดี แล้วกด มาที่แบบทดสอบนะครับ เป็นแบบทดสอบ ประกาศคะแนนทันทีหลังส่งคำตอบนะครับ คำถามที่ตอบผิดก็ไม่ต้องคะแนน ไม่ต้องแสดงหรือแสดงก็ได้นะครับ แต่นี้ไม่ให้แสดงนะครับ ให้แสดงแต่ค่าคะแนนนะครับ หลังจากบันทึกแล้วนะครับ ก็ มาที่การเฉลยแล้วกันนะครับ เฉลยคำตอบก็เช่นเดิมครับ เป็นหนึ่งคะแนน ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งร้อย ทำเครื่องหมายถูกคำตอบอื่นว่าไม่ใช่ นอกจากหนึ่งร้อยนะครับ สามสิบห้าบวกหก นะครับ สี่สิบเอ็ด นี่นะครับ ใส่คำตอบให้ถูกเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่คำตอบสักครู่หนึ่งนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ะนี่นะครับ เสร็จสิ้น หลังจากเสร็จตรงนี้นะครับก็ ให้ไปที่ Line นะครับ และมาที่กลุ่ม คือกลุ่มเนาะ กลุ่มนะครับ แล้วมาเปิดกลุ่มใหม่นะครับ เป็น สำหรับคนที่มีกลุ่มอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ ผมก็มีกลุ่มอยู่แล้วนะครับ แบบทดสอบ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบทดสอบที่ผมทำไปคราวที่แล้วนะครับอ่ะผมมีกลุ่มอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีกลุ่มอีกเยอะๆเลยนะครับ แต่ว่า สามารถทำได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอากลุ่มเดิมนะครับ แบบทดสอบกลุ่มนี้นะครับ ที่ทำเมื่อคราวที่แล้วนี่นะครับ ให้ไปที่ Line notify นะครับอ่า Line notify นะครับ Line notify dot อ่านี่แหละครับ พิมพ์ไป Line notify นะครับ แล้วก็จะมีให้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ Line notify ไว้ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ อ่ะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ my page อ่าครูบางท่านสงสัยว่า Line นะครับที่ท่านได้ พิมพ์ไปแล้ว Line ที่ท่าน ได้เขาเรียกว่าอะไรครับ ได้ทำมาแล้วอย่างเช่นกลุ่มนี้นะครับ ได้ทำมาแล้ว ถามว่าถ้าท่านทำอีกได้ไหม ได้ครับ ก็คือไปที่อันเดียวกันเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแบบทดสอบ นะครับแบบทดสอบใส่ชื่อไปแล้วก็มาเลือกครับ generate copy นะครับ อ่า ไลน์มาแจ้งเตือนอีกแล้วนะครับ ว่าท่านได้ทำขึ้นมานะ แล้วก็กด copy นะครับ copy เอาไว้ แล้วมาที่ในส่วนของ อ่ายังไม่ต้อง copy ก็ได้ครับ ทิ้งเอาไว้แบบนี้ก่อน อย่าเพิ่งปิดนะครับ อ่า ผมมีตัวโค้ดนะครับ ที่จะมาให้ท่านนะครับ ซึ่งตัวโค้ดนะครับ ผมได้ทำใส่บอร์ดเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวจะนำโค้ดนี้นะครับ มาให้ท่านนะครับ โค้ดส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต copy ลิงก์ก่อนนะครับ อ่ะ โค้ดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาทิ้งลิงก์คู่กับ Line notify เอาไว้นะครับ อันนี้คือโค้ดที่เราต้องใช้นะครับ อันนี้เข้ามาแล้วก็กด Ctrl A Ctrl C Copy แล้วนะครับ แล้วก็มาที่แบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับ มาที่ สาม จุด แล้วมาที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ ทำคล้ายๆเช่นเดิม แต่ว่าคราวนี้เราจำเป็นที่จะต้องสร้างสเปรดชีตใหม่นะครับ กดสร้างสเปรดชีตนะครับ ระหว่างรอสคริปต์โหลด อ่ะ สคริปต์มาแล้วนะครับ ให้กด Ctrl A แล้วลบสคริปต์ส่วนนี้นะครับ แล้วกด Ctrl V สคริปต์ของเราก็มาเลยครับ ทีนี้เราต้องใส่ Sheet ไอ ดี Form ไอ ดี นะครับ Sheet ไอ ดี Form ไอ ดี อันนี้นะครับ ให้คุณครูเปลี่ยนเป็นชื่อของท่านนะครับ แล้วก็มาส่วนของตรงนี้คะแนนของผมนะครับ เมื่อกี้ทั้งหมด ห้า คะแนน เปลี่ยนเป็น ห้า นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ แต่ว่าอย่าลบส่วนของตัวอื่นทิ้งนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวโค้ดมันจะผิดปกตินะครับ ตรงนี้นะครับ Line Token อย่างคุณครูนะครับ มีกลุ่มหลายกลุ่ม ก็ให้ไปเอาโทเค็นตัวนี้นะครับ Copy มา อย่างเมื่อกี้ที่ทำไปแล้วก็คือ หนึ่ง โทเค็นนะครับ ก็ใส่ลงไปครับ หนึ่ง โทเค็น แล้วโทเค็นที่สอง กลุ่มที่สอง ถ้ามีให้ใส่นะครับ ถ้าไม่มีให้ลบ ตั้งแต่คอมมานะครับ จนถึงนี่ทิ้งครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับ ถ้ามีก็ให้มีคอมมานะครับ คอมมา และเครื่องหมายคำพูดนะครับ แล้วก็ใส่โทเค็น แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีหลายกลุ่มนะครับ มันสามารถเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ เพียงแค่ท่านเพิ่ม Line notify ตัวนี้นะครับ ตัวปุ่ม Line notify ตัวนี้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ อ่า ต่อมานะครับ มาที่ส่วนของ Sheet ไอ ดี Sheet ไอ ดี นะครับ หลัง D และ slash ตัวนี้นะครับ ตั้งแต่เลขหนึ่งตัวนี้จนถึงเลขสี่นะครับ อันนี้คือ ไอ ดี ของ Sheet ของเรานะครับ กด Copy แล้วก็มาวางที่ Sheet ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ต้น V อ่า แล้วก็มาที่ Form ไอ ดี ก็ตั้งแต่เลขหนึ่งนี้นะครับ หลังจาก D และ slash นะครับ มาถึง E หนึ่งถึง E กด Copy นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ Ctrl V โครงการไม่มีชื่อนะครับ ขอให้เปลี่ยนเป็นแบบทดสอบนะครับ แล้วตั้งชื่อ token Line token ว่าอะไรต้องชื่อนั้นนะครับ อ่าเขากำลังเซฟให้เรานะครับ หลังจากนี้นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้มาที่ save และกดเลือกฟังก์ชันเป็น on form submit และกดเรียกใช้นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์ก่อนทุกๆ ครั้งจะต้องมีการตรวจสอบสิทธิ์นะครับใช้บัญชีที่เราทำ Google Form นะครับ และกดขั้นสูงไปที่แบบทดสอบไม่ปลอดภัย แล้วมากดอนุญาตนะครับ เพื่อที่ให้ตัวฟอร์มนะครับ ไปเชื่อมต่อกับ ไลน์ได้นะครับ หลังจากนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้ แล้วมาที่อ่า ในส่วนของ Tape Error ตัวนี้นะครับ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ มาที่ส่วนของนาฬิกาตัวนี้นะครับ เปิดแท็บขึ้นมาครับ กดแล้วมันจะขึ้นแท็บมาให้ใหม่ ให้มาเพิ่ม trigger นะครับ กดเพิ่ม trigger นะครับ อ่ะแจ้งเตือนทุกวัน ทุกชั่วโมง หรือแจ้งเตือนทันที หรือแจ้งเตือนทุกสัปดาห์ อันนี้ผมจะให้แจ้งเตือนทันทีนะครับ แล้วมาจากฟอร์ม เลือกประเภทเหตุการณ์เมื่อส่งฟอร์ม ส่งฟอร์มนะครับ ส่งฟอร์มเสร็จปุ๊บให้ส่งทางไลน์ทันทีนะครับ แล้วกดบันทึก รอระบบรันสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อระบบรันนะครับ ก็จะมี อ่านี่นะครับ มาแล้ว แล้วก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ทดลอง ทดลองการทำดูนะครับแสดงตัวอย่างให้เขาแสดงตัวอย่างแล้วเราลองทำก่อนได้ ที่อยู่อีเมลนะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ นาย ตรีนา อ่าขออภัยครับ นายตรีนา สาวาอ่า สาวานะครับ ชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง เลขที่สี่ ถัดไปส่วนของแบบทดสอบ อ่ะอันนี้เท่าไหร่หนึ่งร้อย อันนี้ห้ายี่ห้าปึ๊บ มีผลไหมครับ ทำไมเขาไม่นั่นให้เนาะ อ่ะนี่เป็นสี่สิบเอ็ดนะครับ ไม่เป็นไร ห้าเจ็ดห้า ข้อความนี้นะครับก็ใส่คำตอบไปเลยเนาะ หกห้าศูนย์นะครับ อันนี้ขอผิดสักข้อหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะ ส่งสำเนาคำตอบให้ฉันไหมถ้าเอาก็คือให้กดติ๊กถูกแล้วเขาจะส่งให้นะครับถ้าเอาให้ติ๊กถูกถ้าไม่เอาให้ติ๊กไม่ต้องติ๊กอะไรเลยนะครับแล้วก็ส่ง ดูคะแนน อ่านี่นะครับได้สี่เต็มห้านะครับ ชื่อนายตรีนาสาวามหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สี่ได้สี่เต็มห้านะครับอันนี้ไลน์ก็แจ้งมาแล้วนะครับปึ๊บ อ่านี่นะครับ อันนี้ก็แจ้งมาแล้วเนาะ ว่าอ่าแบบทดสอบ นะครับอ่าแบบทดสอบผลการเก็บคะแนนวิชานี้นายอ่าคนนี้ มอนี้ ได้คะแนน อ่าเหมือนโค้ดจะผิด อ่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับมันใส่ Gmail เรามา เนาะ อ่าโค้ด นี่ไงครับโค้ด ได้คะแนนเต็มห้ากดตึกขึ้นมา ได้เท่าไหร่ เต็มห้า บันทึกก่อน เรียกใช้งาน ผลการสอบนี่นะครับได้แล้ว ยังไม่ได้นะครับอ่าอันนี้ก็ถือว่า เรียกใช้งานได้สำเร็จนะครับไม่มีตัวแดงขึ้น อ่ะไปที่แบบทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม นี่นะครับสำหรับที่ใช้บัญชีเดียวนะครับขอไปตั้งค่านะครับแบบว่า อ่าตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้หลายครั้ง สามารถทำได้หลายครั้งแล้วกันนะครับ สำหรับคุณครูที่จะให้ทำครั้งเดียวก็ไปกรอกตรงนั้นนะครับ อ้าว นี่นะครับ แล้วก็ชื่อ ชั้น ส่งอีกรอบหนึ่งนะฮะ คะแนนเมื่อกี้ไม่พอใจ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ห้าร้อยเจ็ดห้า หกร้อยห้าสิบ สี่ สี่ร้อยแปดสิบกัน ใช่เปล่า สี่สิบใส่ศูนย์ลดหนึ่ง แปด สี่ แปด อ่ะ โอเคครับ ส่ง ดูคะแนน ห้าเต็มห้า อ้าว ทำไมเขายังผิดอยู่ อืม ขอแก้ไขไปด้วยกันเลยนะครับ ได้คะแนน สกอร์ตัวนี้นะครับ ก็มานี่ ขอเปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นห้า อีกทีหนึ่ง เอส เอ็ม จี Gmail ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องให้แสดง Gmail ก็ได้นะครับ อขอเปลี่ยนไม่ให้ตอบกลับทางอีเมล แบบทดสอบนี้นะครับ ไม่เอาอีเมลนะครับ เปลี่ยนการตั้งค่าตัวนี้นะครับ รวบรวมอยู่ที่อีเมลไม่ต้องนะครับ บันทึก อ่ะ เดี๋ยวเราลองส่งใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เชื่อว่า อ่า นักเรียนบางคนนะครับ ยังไม่มีอีเมลนะครับ ก็ไม่ต้องใส่อีเมลก็ได้นะครับต่อมานะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ แล้วกดส่งเนาะ อ่ะ แจ้งเตือนมาแล้วดูว่าได้หรือเปล่า ได้คะแนนมันไม่แจ้งให้นะครับ อ่า ขอเปลี่ยนแปลงสักครู่หนึ่งนะครับ ครับ หลังจากที่ ได้ ทำของเมื่อกี้ไปนะครับ ก็เหมือนเดิมเลยครับ แต่ว่าทีนี้นะครับ เมื่อกี้ได้ลองอ่านโค้ดดูแล้วนะครับ คือโค้ดนะครับ ไอ้ส่วนของ วัสโลตัวนี้นะครับ เป็น สำหรับตัวนี้คือชีต ไอ ดี ใช่ไหมครับ แต่ว่าช่องนี้คือเขาหมายถึง ช่องที่สองของชีตให้เป็นคะแนนนะครับ เราทำอย่างไร ในช่องนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้นะครับ คะแนนจะอยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมครับ หรือบางคนนะครับ คะแนนจะมาอยู่ส่วนท้ายนี้ ก็ให้ท่านนะครับ กดตัว C และลากมาไว้ที่ช่องที่มาไว้ที่ช่อง B นะครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเราจะลองทำอีกหนึ่งรอบนะครับ และรอดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ อ่ะเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ เลขที่ห้าอ่ะ ถ้ามันเข้าก็แสดงว่าถูกนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ่ะเข้ามาแล้วดูหน่อยหนึ่ง
นี่ร้องเพลงเพราะ
อ่ะนี่ไงครับมาแล้วนะครับ ได้ห้าเต็มห้าครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทางลัดนะครับ ให้กับคุณครูนะครับที่ ทำการสอนนะครับ ในเรื่องของการ ออนไลน์นะครับ และต้องการทำแบบทดสอบนะครับว่าแบบทดสอบนั้นนะครับ
มิว มิว
สามารถแจ้งเตือนคะแนนลงในไลน์ได้นะครับ ท่านก็สามารถนำไปปรับปรุงนะครับในเรื่องของการใส่คะแนนนะครับ
ทำไมไม่กินข้าว
ในเรื่องของการทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับขอให้ท่านนะครับ
กินข้าวทำไมกินข้าวอ่ะ
ได้นำไปปรับปรุงใช้นะครับ ไปปรับใช้นะครับ
ไปกินน้องกินข้าว
สำหรับวันนี้นะครับ ช่อง MMP สอนสร้างสื่อนะครับ ขอ
ลูกทำไม
จบการอัดวิดีโอ จบการทำจบการทำสคริปต์เพียงเท่านี้นะครับ
พูดได้ไม่ดี
และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ